ว่าอยากได้สีเทาๆบ้าง สีม่วงๆบ้างฟ้าของ
ยืนก็ได้ยืนก็ได้หรือนั่งนี่ก็ได้
ขอ
น้องนั่งน้องนั่งอาจารย์
น้องกับพี่ตูนเราก็จ่ายค่า
น้องน้องนั่งกับ
ไม่เป็นไรปล่อยเขามันเป็นเรื่องของเขา แต่เขาถ้าเขาคืนเขาได้บุญอยู่แล้ว ถ้ายืมแล้วไม่คืนเขาไม่ได้
ไปเยอะๆ
ได้ได้อยู่แล้ว มันแล้วแต่เจตนา
แนวนอนด้วยนะ น้องขยับมานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องนั่ง แนวนอนตรงไหน อ่า
สาธุอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุสาธุ
ครับ
ถ่ายคู่เหรอ
ลูกหัวน้องน้อย
ถ่ายคู่มาเอามาหันหน้าถ่ายคู่
เอาไปอีก
เออ สาธุอนุโมทนาจ้าสาธุสวัสดีจ้าสาธุมาจากอ๋อมาจากพัทลุงทั้งหมดนี่เลยเหรอ
พอดีลูกสาว
อ๋ออันนี้มามาอยู่ที่นี่อ๋อ
อย่าพาไปโบกคนพัทลุงนี่พัทลุง
อ๋อ
เอาอีกแล้ว
นั่งนี่นั่งนี่ เออ สาธุอนุโมทนาจ้าอนุโมทนาจ้า อ่า
อาจารย์ ถือหนังสือมาอาจารย์เซ็นให้ได้ไหม
จ้ามา
ของพี่นิ่มนี่ยังไม่ได้เก็บ
สวัสดีจ้า
อาจารย์ให้ร่วมบุญถวายเทียนได้ยัง
เออได้ เดี๋ยวบอกให้เขา เอาใส่กระขันนี่ก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
จะเอาไปตั้งตรงนู้น
เออ
แล้วเดี๋ยวเขาจะได้เตียนนี้ตั้งตรงบันไดนี่ก็ได้เผื่อเขาจะได้มีเจ้าหน้าที่นับให้ ที่ร่วมเทียนพรรษาใช่
เออจะร่วมด้วย
เออใส่นั่นน่ะ ให้มีคนดูแลไว้หน่อยนะ หมีขันนี่ใส่เงินเทียนพรรษา เพราะเดี๋ยวจะได้นับยอด
อาจารย์บอกในไลฟ์ ว่าถ้าได้มาจะทำด้วย
แล้วพรุ่งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
นั่งบนนี้ได้เลย มันสองคนจะได้นั่ง
หนึ่งสองสามจ้ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
หนึ่งสองสามจ้ะ แป๊บนึงนะ มันเข้ามาติดอยู่แป๊บเดียว หนึ่งสองสามครับ หนึ่งจ้ะ ได้จ้ะได้
หนูตื่นแต่ตีห้าเพิ่งมาถึง
นั่งบนเก้าอี้เลย
นั่งบนเก้าอี้เลย
แป๊บหนึ่ง
หนึ่งอาจารย์ครับ
แป๊บหนึ่ง
แป๊บ
ออกแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวขอขอขอถือ
สาธุ
หนึ่งสองสามครับ เรียบร้อยจ้ะ
สาธุจ้า
อาจารย์แค่ขอถือกระโถนค่ะยังไม่มีรูปถือกระโถนเลยพี่หมี
จ้า
พี่หมีพี่หมี มาหลายรูปเลย
หนึ่งสองสามครับ เรียบร้อยจ้ะ
สาธุ
ค่ะ
ให้พี่ถ่ายให้ไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
จ้า
เซลฟี่ พี่ถ่ายพี่ถ่ายก่อน
เมื่อกี้มันไม่ติดครบ
เออ
หนึ่งสองสามครับ
ได้แต่กระโถนรูปค่ะ
จ้าสาธุ
หนึ่งสองสามครับ นี่มามาจากไหนเนี่ยมาจากบ้านเหรอ
ค่ะ
มีใครจะถ่ายรูปอีกไหมมาถ่ายทีเดียวเลยมา มาได้เลย
ใครจะถ่ายรูปกับอาจารย์มาเลยจ้ะเดินมาเลยจ้ะ
เดี๋ยวจะพาไปขึ้นไปดูตู้ญี่ปุ่น ตู้พระ พาไปดูเจดีย์ไอ้พวกนี้ TikTok ไม่ต้องดู มานั่งเลย
ไม่แน่ใจสิ
ผู้หญิงนั่งนี่ผู้ชายนั่งนี่
ผู้ชายนั่ง
นั่งข้างบนนี่ได้เลย
วันเกิดเขานะคะ
อ๋อแล้ววันนี้วันเกิดอ๋ออ๋อ
หนึ่งสองสามจ้ะ มองกล้อง มองกล้องจ้ะ เรียบร้อยจ้ะอ๋อไม่มีใครเข้าเฟรมพอดี
ลูกทำงานหรือเรียนอยู่ กลับเลยเหรอเดินทางปลอดภัยนะอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุเดินทางปลอดภัยสาธุ จ้ามา สาธุอ๋อเอาให้เขาถ่ายรูป
พี่อาร์มันมีรุ่นหนึ่ง
อาจารย์หนูไม่ได้ซื้ออาหารแมวมารอบนี้
ไม่เป็นไร
หนูน่าจะชี้มา
อาหารแมวเต็มไปหมด จ้า กลับเลยเหรออนุโมทนานะเดินทางปลอดภัยจ้า อ๋อมายังไงล่ะ ขับมอเตอร์ไซค์มาโอ้เดินทางปลอดภัยทางปลอดภัย อ๋ออ๋อวันนี้แดดดีเนี่ยขึ้นไปจอดข้างบนได้ <laughs> เดินทางปลอดภัยจ้ะไม่ไกลเท่าไหร่นะเดินทางปลอดภัย จ้ะ สาธุอนุโมทนาจ้ะ
โทรตามเลยที่ดูเลยว่าเสาร์
ได้แล้วค่ะ
สวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าจะตามไปหาอาจารย์ที่
อันนี้จังไม่เที่ยงอาจจะอยู่ถึงก็ได้
เดี๋ยวขอลาอาจารย์เลยนะคะ
อนุโมทนาสาธุ
ยังไงก็ต้องพบกันปีหน้านะ
จ้าอนุโมทนาจ้าสาธุสาธุอนุโมทนาจ้าสาธุ
ไปไม่ไปตอนบวชเลยนะคะ เวลา
อ่า
หนูสามารถนั่งตรงนี้ได้
นั่งได้เลยนั่งได้เลย
ครับหนึ่งสองสาม ครับเปิด
อุ้ยไม่ใช่อันนี้ก็
ไม่ใช่พระพระพุทธเจ้า พระพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า ขลัง
อ๋อข้างบนนี่เปิดแอร์ตลอด
ยันมาโดน
สวยมากเลยอ่ะ
ตรงนี้สวยมาก
สวยปะออกออก
คือคือเป็นงานศิลปะ
บอกเออเอ็นอาจารย์บอกโอ้ยกะว่ามาทีอยากขอดู ขออาจารย์ดู
ของจริง
ของจริงสวยกว่าใช่ไหม
ใช่ สวยมากๆเลย
แต่อยู่ในในในไลฟ์ก็สวย
อาจารย์แต่ว่าเขาบอกเป็นเป็นเป็นตู้พระญี่ปุ่นไหมคะ
ก็ญี่ปุ่น
แต่ว่าของที่บ้านที่แม่ที่แม่ ของที่เบตเนี่ยเขาเขาจะไม่มีพวกพระพวกนี้จะเป็นคำสอนนะคะเป็นภาษาญี่ปุ่นเป็นคำสอนแบบลงมาเลย
แล้วแต่นี่ก็เป็นคำข้างหลังนะเป็นคำสอน
อ๋อมีอ๋อ
มันเป็นชื่อพระไม่ใช่คำสอนเออ ชื่อพระ
นั่นแหละแม่อะไรมีพระนิชิเรนเรนไดโชนินพระเอ่อนิกุโม
ใช่
ไปดูไปดูได้
โชโชนินอะไร
ก็เขาเรียกว่าพวกพระโมคคัลลานะอะไร พระโมคคัลลานะกับพระมหากัสสปะ
ใช่ใช่
บ้านเราเนี่ยจะนับถือว่าพระภาษารีบุตรกับพระโมพระโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวา
ใช่ค่ะ
แต่มหายานเขาได้ไปแต่งใหม่ไปแต่งใหม่เป็นเอาพระโมคเอาพระพระโมคพระภาษารีบุตรกับพระมหากัสสปะเขาไม่เอาพระโมคคัลลานะ เพราะเขาบอกว่าพระมหากัสสปะเนี่ยมีคุณในการบรรบรรอะไรนะสังคายนาครั้งแรก เขาก็เลยเอาพระมหากัสสปะขึ้นมาเป็นเบื้องซ้ายเบื้องขวาซึ่งขัดแย้งกับหลักคำสอนเนี่ย ดันไปเอาอย่างอื่นมาอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าบอกว่าขวาซ้ายคือพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรมหายานดันไปเอาไอ้พระอานนท์ไม่พระสารีบุตรพระอานนท์กับพระมหากัสสปะ พระอานนท์ก็คือพระบุตรถาก ผู้มีคุณูปการต่อการสังคายนาแล้วก็พระมหากัสสปะตั้งสังคายนาครั้งแรกปฐมสังคายนาเขาก็เลยว่าสองคนนี้มีคุณูปการมากกว่าเขาก็เลยเอาสองคนนี้มายืนซ้ายขวาพระพุทธเจ้าไม่เอาพระโมคคัลลานะมหาสารีบุตรตามที่พระพุทธเจ้าบัญญัติคิดเอง
คิดเองอะไร
ใช่คิดเอง
มันก็ไม่ถูกต้องตาม
ใช่ก็ไม่ถูกต้องตามหลัก
แต่พี่สาวก็มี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 ไปเรียนทำเหมือนกันเห็นเขาพูดอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี่แหละค่ะ
มันจะมีสองกรณีกรณีหนึ่งเรียกว่านำเมียวนะ
นี่แหละค่ะน้ำเมียวโฮเลงเงเคียวโฮเบนไดนี
ถ้านำเมียวไม่ใช่แบบนี้นะไม่ใช่มหายานนำเมียวคือหนึ่งอีกหนึ่งเป็นลัทธิอีกลัทธิหนึ่งนะ
อีกละที่
นำเมียวไม่ใช่มหายานนะเออ
เนี่ยพี่พี่สาวกับแม่ไหว้ไหว้อยู่ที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 ่ท่องว่าน้ำเมียวโฮเลงเงเคียวโฮเบนบนไดนีนีจีเซนจูซันไมอะไรเนี่ย
นั่นแหละนำเมียว ใช่ อันนั้นเป็นอีกอันหนึ่งไม่ใช่พุทธ
เอาเหรอฮะแต่เขาก็พูดว่าพุทธพุทธอะไรหินนยานหรืออะไรอะไรนายานทุกอย่าง
ไม่ใช่อันนี้คือคิดอันนี้คือเป็นเหมือนแบบว่านำเมียวจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็เป็นพุทธนี่แหละแต่ว่าเป็นอีกนิกายหนึ่งที่เขาแยกออกไปต่างหากอีก ก็ไม่ใช่ยึดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าด้วยนะเออ
อืม
แล้วอาจารย์คะเออมันใช่กับไอเซบานินไหมเอนดาเมลเนี่ย
เนี่ยมัน
ก็อันเดียวกันเนี่ยแหละมันเยอะใช่แต่มันต้องยึดตามที่ว่าใครยึดตามหลักคำสอน
มันเยอะแยะไปหมดเลยเยอะจังเลย แต่แต่แต่พอพอหนูเข้าไปฟังแล้วอ่ะก็สุดท้ายแล้วอ่ะก็ก็สอนคล้ายๆแบบให้มีสตินั่นแหละ
ใช่ก็มันก็อยู่ในหลักการนั่นแหละ
เซบานินบันโยเลนะคะ
โยเลก็ไปอีกอย่างหนึ่งก็เลอะเทอะไปเลย
โยโยเลยิ่งยิ่งไม่รู้
ใช่ไหม
โยโยเลก็เยอะเลอะเทอะไปเลยอันนั้นแสงแสงทิพย์อะไร
หมดรอบแล้วจ้าเอารอบจ้า
เราหมดรอบ
ให้ให้รอบต่อไปเข้ามาบ้างจ้าอาเชิญจ้ามารอบต่อไป
หยอดตังค่ะใจเข้ามาหยอด พูดเล่นค่ะ
ตรงนี้ก็ที่อาจารย์ไลฟ์สดฮะ
อาจารย์นอนตรงนี้ครับ อาจารย์นอนตรงนี้เหรอ
นี่ตรงนี้
แม่ที่นอนอาจารย์นะครับสิบแปด
พับไว้ก็นอนตรงนี้
อาเชิญเลยจ้าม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 า อาเชิญจ้าเชิญจ้ามา
อ๋อที่ห้องอาจารย์ไลฟ์ ด้วย พระที่ที่สี
คือดูในจอกับมาดูของจริงมันต่างกันเยอะเลยครับอาจารย์
ใช่ของจริงมันสวยกว่าเยอะ
ของจริงมันสวยสวยกว่าเยอะเลยอ่ะ นี่
มืด
โอ้ยยากจริงเนี่ย
มันมืด
สวยมาก ถ้าอาจารย์ไปไปบวชอาจารย์จะเอาไปด้วยไหมคะ
ไม่เอาจ้ะ
เอาไปได้ยังไงล่ะ
เอาไว้ที่นี่แหละ
สวย
เดี๋ยวอาจารย์จะยกอันเนี้ยเข้าเรือนไทยเรือนเรือนไม้ไม้สักที่เขาให้มาใช่
เรือนที่ที่ไม้สักที่ให้มา
อาจารย์ทำเป็นตู้มาแบบนี้เลยใช่ไหมคะสลักอะไรข้างใน
เขาเป็นแบบนี้เลยซื้อมาแบบนี้เลย
โอ้โหน่าจะหนักมาก
หนักอยู่
สวยสวยพี่หมีพี่หมีมาอาจารย์คะหนูขอถ่ายอันนี้ด้วยได้ไหมคะ
ถ่ายไปเลย
อ๋อพี่หมีรบกวน
ได้จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวป้าถ่ายให้ก็ได้
อ่ะเชิญเลยจ้ะเชิญ
นี่น้องนิ้งมาถ่ายกับเราไหม
ไม่ไม่
มาน้องนิ้งมา
ทำ
พระเข้าตู้ไม่ได้ใหญ่ไป
อ้าว อาจารย์วัดแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เอออาจารย์เข้าใจว่าได้มันไม่ได้องค์ใหญ่ไปอาจารย์ไม่คิดว่าใหญ่ขนาดนี้
ไม่มีรูป
ต้องเล็กกว่านี้ต้องเตี้ยกว่านี้
ทำไมต้องยกทีละสองร้อยนะ
โอ้เสียดายเลยสวยด้วยครับ
สวยก็ว่านี่แหละอาจารย์ก็ชอบวางสวยดี
ลองดูก่อนนะ
เดี๋ยวไปปิดทองวางคู่กันสวยดีนะ
ไม่มีรูปพี่เลยแหละ เออ
ขอถ่ายเดี๋ยวด้วยก่อนได้ไหม
ได้ได้ด้วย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  อ่ะอ่ะเดี่ยวอ่ะ
เออเดี๋ยวก่อนได้ไหม
ที่งงขอถ่ายเดี่ยวด้วยได้ไหมขอถ่ายเดี่ยวด้วยไหมเข้าใจว่า
เอาตกลงกันให้รู้เรื่องตกลงกันให้ ขอโทษนะจ๊ะ
สวยแล้วแบบสวยแล้วแบบ สวยแล้วแบบ
เขาถึงบอกไงว่า
ขอเลยค่ะ
แอดมินของอาจารย์สวยทุกคน
รบกวนรบกวนหน่อยค่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
อะไรสวยคะตู้พาใช่ไหมคะ
ตู้พระค่ะไม่ใช่
ก็แมว
ไม่
เห็นเคยเห็นแต่แบบว่าในในไลฟ์ไง
ตู้พระ ใช่จะเห็นในไลฟ์
สวยไหมสวย
อันนั้นมันผ่านบ้านเชนขากลับเราผ่านบ้านเชนได้ปะ
ที่ละ
ใช่ขากลับเราวนออกไปทางนู้นได้ปะแล้วค่อยกลับเข้าบ้าน
ที่ ได้ ขึ้นทางด่วนได้ครับ
นี่คืออาจารย์ที่อาจารย์นั่งไลฟ์
อย่าเพิ่งไปไหนมาหมู
อามาหมู
มันจะไม่อ้อมไปไกลใช่ไหม
ได้ได้ค่ะได้
อ้อมอยู่
อ้อมเยอะเหรอ
แต่ว่าเราขึ้นทางด่วน
เร็วมาหมู
นิ้งมา
ถ้าอ้อมเยอะไม่ไปเดี๋ยวมันจะกลับมานี่ไม่ทัน
ไม่ทันแน่นอน
โอเคมันไม่ไปเดี๋ยววันหลัง วันหลังเดี๋ยวนัดใหม่
ได้
จะเอาเก้าอี้ไปให้มัน
อืม
ขอบคุณค่ะ
แอบแอบ
พอแล้วพอแล้ว
ขอบคุณค่ะรบกวนอาจารย์ด้วย
ขอบคุณค่ะ
คือแค่รบกวนอาจารย์อาจารย์
มาค่ะถ่ายให้ค่ะ
จ้าสาธุ
จียอนถามส้มตำถึงยังครับ
กราบขอบพระคุณค่ะที่ให้มีโอกาส
ยังเนี่ยน้องโทกำลังออกไปรับย่าขวัญรถเสียเลยต้องต้องมารถโดยสาร
ไม่แต่รถเสีย
อาจารย์ทาน
รถตู้
เอาเหรอ
กาแฟบ่ายหรือยังครับ
ยัง
เอากาแฟบ่ายไปด้วยนะครับ
หนึ่ง
เออเอาไปด้วยใส่กระบอกไป
เนี่ยน้องโทกำลังขับรถออกไปรับย่าขวัญตรง
อืม
ตรง
ใช่ค่ะตรงถ้า
ตรงร้านใกล้ๆแม่แม่อาจารย์อ่ะ ย่าขวัญอะไร
ส้มตำยังอยู่ปาจีนอยู่เลยจ้ะ
ไม่
ฝากเตือนอาจารย์พระเนี่ยวันที่ไปหาเชนนะฝากเตือนอาจารย์ว่าให้เอาไปด้วยเพราะจะเอาไปให้มันปิดทองให้
จียอน ได้ครับอาจารย์ ได้ครับ
มีกระเชนค่ะ
อ๋อที่เปิดแอร์ในห้องนี้เพราะว่ามีหมู
มีหมูครับ ให้เปิดต่ำๆให้เปิดให้เปิดต่ำๆมันจะได้ตอนแรกหมูเยอะกว่านี้ครับอาจารย์
แล้วมันก็เปิด ว่า
เพราะว่ามันจะได้คงความไอ้นี่ไว้
ถ้าต่ำมากแอร์มันจะทำงานไม่ไหว
ฮะ
ลูก
อาจารย์เข้าห้องน้ำก่อน
ครับอาจารย์
กุญแจรถมา
แต่รถที่เบส
อ้าวยังไม่ได้เอามาหรอ
ยังเบสเอาไปทำอะไรไม่รู้
อาจารย์ลงยังไม่ลงไลฟ์ใช่ไหมหรือยังลงเลยไหม
ใช่นี่แหละ
ไม่ให้ดู ไม่ให้ดูดีกว่า
นี่ก็
เจ ให้ดู
จะเอ๋
ไม่ให้ดู
แต่ยังไม่มีพระบรมสารีริก เราหล่อมาจากสมบูรณ์เนี่ยจำได้แล้วจะจะเอาใส่บุษบก ใช่ลองแล้วสวยเลยถ้าปิดทองจะสวยมาก ก็จะเป็นสีแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่สีจะเป็นแบบเดียวกับพระเลยอันนั้นก็ทองแท้
ไม่ให้ดู ให้ดู ไม่ให้ดู
อ๋อ อ๋ออนุโมทนาอนุโมทนาตั้งใจเรียนเนอะ ตั้งใจเรียนอยู่มอะไรอ่ะ อ๋อปีหนึ่งแล้วมพะเยาเหรอ อ๋อสาธุสาธุ
อีนี้
บอกเรียกพี่หมีสุดหล่อกัน
อนุโมทนา
นี่มีคนเรียกแล้วนี่ไง
เรียกพี่หมีสุดหล่อเดี๋ยวเปิดให้ดู
นี่
ใช่ ตัวนี้คือเจดี เจดีที่บอกเมื่อวานว่าจะโชว์ไม่ได้โชว์เนี่ย เนี่ยเจดีที่ว่าจะโชว์แต่ไม่ได้โชว์ที่ใส่พระบรมสารีริกธาตุ ข้างบนมีรัตนชาติ
สวย
แล้วก็ถอดได้สามชิ้นชิ้นหนึ่ง ชิ้นสองแล้วก็ชิ้นสาม ชิ้นสองมันจะถอดอย่างนี้ชิ้นชิ้นถอดชิ้นเดียวพอที่จะถอดเยอะ ที่ใส่
นี่ครับ
ที่ใส่พระบรมสารีริกธาตุหนักมากเลย ก็ใส่ลงไปในนี้แล้วก็ฝาปิด
ก็เออแมวแมว
แค่นี้แหละพอแล้ว เข้าห้องน้ำ
สวย
อะไรสวยคะ
ครับผมเจดี
ไปแล้ว เที่ยงครึ่งต้องออกแล้ว
ไม่ไม่ได้ใส่ใหม่ใช่ไหมครับ
นี่มาอยู่นี่
อุ้ย เดี๋ยวคนงงอะไรมาอยู่ๆมาชมสวย เจดีอาจารย์
<laughs> เจดีสวยมาก
เจดีย์มันเป็นเจดีย์ทรงโบราณ อาจารย์ไม่ชอบอะไรที่มันแบบวิจิตรเกิน คืออินเดียหรือเนปาลเขาก็จะสร้างอินเดียสร้างสร้างเจดีย์ feel feel นี้
อันนี้เป็นทองเหลือง
ทองเหลืองแล้วเดี๋ยวจะจะไปปิดทอง ปิดทองก็จะเป็นสีเดียวกับองค์พระ ถ้าทองวิทย์อ่ะจะเป็นสีอ่ะเนี่ยออกเนี่ยเนี่ยบุษบกเนี่ยจะเป็นทองวิทยาศาสตร์ ถ้าทองแท้จะเป็นแบบพระพระเราจะเป็นทองแท้เลยจะจะจะไอ้นี่กว่าภาษีมันจะต่างกัน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แต่อันเนี้ยคือทองเหลืองทองเหลืองอยู่นานๆมันจะดำ
ใช่
ก็จะดำแบบคือทองเหลือง
มันต้องคอยขัด
ห้านาที
ใช่แต่ว่าเราเอา ทองทำไปอ่ะมันก็จะทองไปตลอด
กุญแจรถเหรอพี่
มันก็จะไม่ดำเพราะทองแท้มันไม่ดำอยู่แล้วไง
อาจารย์แล้วเวลามันดำนี่เราใช้บัสโซไหมคะ
เดี๋ยวผมจะ
ได้แต่ว่าด้วยความที่เราบรรจุพระธาตุอ่ะ มันจะแบบเอามานั่งขัดมันไม่เหมาะสมเราควรวางไว้กับที่ อย่างเงี้ยแล้วก็ ก็วางไว้เลยเดี๋ยวปิดทองเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะเอามาวางในบุษบก
แปะ
มันก็จะเข้ากันได้อย่างดี นั่นก็พระบรมสารีริกธาตุแต่ไม่มีนะอ๋อมีสิที่เขาให้มาคุณเดียคุณเดีย คุณเดียให้มามีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ข้างบน
คุณเดียวผู้ชายนะคะ
ใช่ใช่อาจารย์อันใดนั้นก็มีพระบรมสารีริกธาตุเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
อันนั้นจะเป็นหินอ่อน
ใช่หินอ่อน
และอีโชก็ขึ้นไปไงแล้วก็ถีบพานพุ่มลงมาแตก ก็เหลืออันเดียวน่ะ
ต้องมีเวลา
มันถีบลงมาแตกเลยสันดาน
อ๋อที่อาจารย์พูดอยู่เมื่อวาน
เออที่อาจารย์ด่ามันนั่นแหละ
อาจารย์ไลฟ์อยู่
มันถีบลงมาแต่มันถีบเจดีย์ไม่ได้เจดีย์มันหนักไง
นั่งดูก็ขำอาจารย์อยู่
สงสัยเดี๋ยวรอบหน้าเจดีย์ขึ้นไปต้องติดกาวเลย
ใช่อาจารย์กันกันไว้ดีกว่า
กันล็อกไว้เลยแม่มันถีบ ใช่ไม่งั้นมันก็ขึ้นอยู่อย่างเงี้ย
นิสัยแม่ดูขึ้นมาเมืองไทยก็ถีบ
ใช
มันอยู่สุข
่
ควรเลิกเลี้ยงแมวไหมครับ
มัน เจอมันขึ้นตรงนี้ไม่ได้เพราะมันเหยียบไม่ถึงแต่ว่าตรงเนี้ยมันมีเครื่องปริ้นมันเลยกระโดดได้เดี๋ยวจะจะย้ายเครื่องปริ้นมันจะได้โดดขึ้นไม่ได้
พยายาม
อาจารย์อีกอย่างอันตรายด้วยนะเกิดจังหวะใครอยู่ตรงนั้นจังหวะ
เออ ใช่
โบ๊ะบะ โดนก็ยุ่ง
เข้าห้องน้ำก่อน
อาจารย์ไปเข้าห้องน้ำแล้ว
ไม่ทันละ
เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปเตรียมตัวเดี๋ยวพวกผมจะลงไลฟ์แล้วเนี่ย